เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ในวันนี้ตัวพระครูบาเอง ได้รับฉันทานุมัติ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ให้มากล่าวอนุโมทนากล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อฉลอง ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า เดินทางมาร่วมบุญที่วัดเดิมบาง วันนี้เป็นวันมหาบุญใหญ่ เป็นมหาบุญกฐินสามัคคี บุญกฐินนี้จัดว่าเป็นการทาน คือหนึ่งปีในอารามหรือในวัดหนึ่ง สามารถจัดงานบุญทอดกฐินได้เพียงหนึ่งครั้ง บุญกฐินนั้น ของพระไตรจีวร ซึ่งเคยมีคำกล่าวว่า เมื่อถึงฤดูกาลกฐิน พระสงฆ์ได้อานิสงส์คือได้รับผ้าไตรจีวรผืนใหม่ ส่วนญาติโยมนั้นได้บุญกลับบ้าน ส่วนได้รับปัจจัยในการพัฒนาอาราม ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า บุคคลใดก็ดี ได้ให้ทานให้ข้าวสุกขนมสด บุคคลนั้นได้ชื่อว่ามีภารานิสงส์ จะทำให้ตนเองนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ใครก็ตามนำโรงทานมาเลี้ยงนำอาหารมาถวายพระสงฆ์ อานิสงส์บุญตรงนี้จะช่วยให้คุณโยมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และการถวายผ้าไตรจีวร อานิสงส์นี้ จะทำให้คุณโยมมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ไร้ตำหนิเป็นที่น่าทัศนาของผู้มอง และมีสุขกายสุขใจ วันนี้ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจ ร่วมทอดกฐินโดยชาว บ้าน อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง ในครอบครัว คุณโยมคุณครู คุณครูพิทยา สุพรรณสุวรรณ ซึ่งเป็น ความรักในวัดบางรักบ้านเกิด รวบรวมครอบครัวภาวนาเป็นเจ้าภาพกฐินทานครั้งหนึ่งชีวิตมีโอกาสเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนับว่าเป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่มีบารมีบุญแผ่ไพศาลและพร้อมกันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่านประธานทั้งสิบสาย นอกจากคุณครูราบแล้วก็จะมีคุณโยมคมกิจเหมือนเงินพร้อมครอบครัว และก็คณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย และบริษัทข้าวซีพีจำกัดและคณะศรัทธาชาวบ้านเดิมบางทุกท่านพร้อมด้วยคุณโยมอภิชิตจึงเจริญ คุณโยมอญา จันฉายพร้อมด้วยคุณโยมบุญช่วยบุญเรือนตีขันคุณโยมรัฐาอ่อนธนวังและคุณโยมปัณณิตาสถานไตรภพพร้อมด้วย ของโยมบุญชื่นทองคำและพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาสถิตสโมสรร่วมบุญพิธีในวันนี้ อันดับแรกพระครูบาก็จะขอใช้เสียงนี้เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน ขอบคุณขอบใจ เจ้าภาพโรงทานทุกท่านที่เสียสละทั้งกำลังทรัพย์ทั้งกำลังกายกำลังแรงกำลังใจและก็ขออนุโมทนากับคณะกรรมการทุกท่านของวัดเดิมบางจรดตั้งแต่ไวยาวัจกรจนถึงคณะกรรมการและชาวบ้านทุกท่านที่ช่วยกันจัดงานนี้ให้ออกมาสำเร็จลุล่วงโดยดีและก็ขอขอบคุณขอบใจบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เสียสละเวลา ท่านมาสร้างกุศลที่วัดเดิมบาง สิ่งละอันพันละน้อยอาจจะมีการต้อน ตกบกพร่องไปบ้าง ก็ต้องขออภัยณที่ คุณโยมทั้งหลาย เชื่อเถอะว่าคุณโยมมา พระเดช เจ้าอาวาสหรือคณะสงฆ์ก็ดีคณะกรรมการก็ดีต่างอยากจะมีเจตนาต้อนรับให้ดีที่สุดเก้าอี้นั่งอาจจะไม่พอไปบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆจากใจ ขออ้างอิงอำนาจบารมีแห่ง รัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอได้รวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยอีกทั้งบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แจ่มพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยหลวงพ่อถนอมอดีตบุรพาจารย์เจ้าอาวาสวัดเดิมบางและบารมีแห่งองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมบุญพิธีในวันนี้ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้บังเกิดมีอีกทั้งคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความปรารถนาทุกประการเทอญ